สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจะไปเริ่มเรื่องกันนะครับ ว่าช่องของเราอ่านว่าไปเรื่อยสตูดิโอนะครับ ก็อ่านตัวภาษาอังกฤษยากหน่อยนะครับ แต่ว่าภาษาไทยก็น่าจะติดปากอยู่นะครับ EP นี้นะครับจะเป็น EP สั้นๆนะครับ พอดีว่าผมไปค้นเรื่องที่จะนำมาเล่าใน Channel นะครับ แต่ว่าบังเอิญไปเจอมานะครับ ก็ได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดูน่าหดหู่อยู่นะครับ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดถามว่าเงิน 100,000 ดอลลาร์เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณกี่บาทนะครับ เราก็จะตอบเป็นเลขกลมๆได้ประมาณ 3 ล้านบาทถูกไหมครับ มันก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้น้อยเลยนะครับ แต่มันก็ยังถือว่าไม่มากพอที่คนคนหนึ่งจะลงมือฆ่าใครนะครับ เพื่อเงินจำนวนเท่านี้ โดยเฉพาะถ้าคนคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทของเรา และในเหตุการณ์นี้นะครับ มีหญิงสาวคนหนึ่ง เพราะเธออยากได้เงินจำนวนนั้นของเพื่อนเธอนะครับ เธอก็เลยลงมือฆ่าเพื่อนของเธอด้วยการผสมยาเตตราไฮโดรโซลีนนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ในตัวยาหยอดตาพวกแก้ตาแดงหรือว่าแก้การระคายเคืองนะครับ ผสมลงไปในวอดก้านะครับ แล้วให้เพื่อนของเธอดื่มจนเพื่อนของเธอเสียชีวิตลง และที่น่าสงสารก็คือคนร้ายเป็นเพียงเพื่อนคนเดียวของผู้เสียชีวิต เธอเป็นพวกชอบเก็บตัวไว้ใจคนยาก แล้วก็ขี้ระแวง แต่ก็มาคบกับคนร้ายหลายปีอยู่นะครับ ซึ่งสนิทชิดเชื้อกันมากเข้านอกออกในบ้านกันได้นะครับ วันที่เกิดเหตุเป็นช่วงเวลาเย็นๆ คนร้ายก็ได้มาหามาทำอาหารเย็นกินกัน จากนั้นก็นั่งเล่นนั่งพูดคุยกันปกติ แล้วคนร้ายก็เสนอตัวว่าเดี๋ยวจะไปชงเหล้ามาให้ อันนี้ก็จะขออธิบายก่อนนะครับ ก็คือตามต่างประเทศก็จะมีธรรมเนียมที่ไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับ เหมือนบ้านเราเวลาเราจะตั้งวงดื่มแอลกอฮอล์อะไรกัน เราก็จะเอามาแบบตั้งชงกินกันบนโต๊ะอะไรเลยประมาณนี้นะครับ แต่ของต่างประเทศก็คือจะชงทีก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของต่างประเทศ และคนร้ายก็ได้เดินไปชงเหล้ามานะครับ แก้วหนึ่งก็ใส่ยาหยอดตาไปขวดหนึ่ง ก็ได้ให้กินไปทั้งหมด6แก้วนะครับ พอได้กินถึงแก้วที่6ผู้เสียชีวิตก็รู้สึกอึดอัดแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะครับ แล้วก็ฟุบหมดสติไป ส่วนคนร้ายก็รอจนแน่ใจว่าเพื่อนของเธอเสียชีวิตแล้วจริงๆนะครับ จึงได้โทรไปแจ้งกับตำรวจว่าอยู่ๆเพื่อนของเธอก็บอกว่าหายใจไม่ออกและหมดสติไป พอตำรวจมาถึงก็พบว่าเธอได้เสียชีวิตแล้วนะครับ และหลังจากนั้นก็พบว่าในเลือดได้มียาเตตราไฮโดรโซลีนอยู่จำนวนมาก และนี่คือสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต คนร้ายก็เลยบอกว่าเธอฆ่าตัวตายด้วยการผสมยาหยอดตาลงในเหล้า แต่คนโกหกมันก็มีทั้งพิรุธทั้งอะไรหลายๆอย่าง ตำรวจก็สอบสวนไปมา เธอก็ยอมรับว่าเธอทำเอง แต่เพื่อนขอให้ทำ คือขอให้วางยาฆ่าตัวเองอะไรแบบนี้ แต่มันก็ไม่สมเหตุสมผล ถ้าเกิดคนจะกินยาฆ่าตัวตายทำไมต้องขอให้ใครทำให้ทำเองก็ได้ และสุดท้ายคนร้ายก็ได้สารภาพว่าลงมือทำไปเพราะอยากได้เงินของเพื่อน แต่ก็อย่างว่านะครับคนเราเงินแค่นี้ก็ทำให้ถึงกับขั้นฆ่าเพื่อนได้ แล้วที่น่าเสียใจก็คือ ขนาดเพื่อนที่เป็นคนระวังตัวไม่ไว้ใจใคร แต่กับคนคนเดียวที่เขาไว้ใจก็ยังมาทำแบบนี้ มันยิ่งกว่าถูกแทงข้างหลังอีกนะครับ ทั้งๆที่ผ่านมาก็คอยช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองของคนร้ายกันมาตลอด ก็ไม่คิดเลยนะครับว่าจะมาตอบแทนกันแบบนี้ และเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวสั้นๆที่ผมได้ไปอ่านเจอมา และหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับผู้ฟังทุกท่าน และสุดท้ายนี้นะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย และมาคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ